อาหารหมายถึงการถ่ายทอดพลังงานนะคะ ที่อยู่ในอาหารไม่เป็นลำดับเมื่อกี้เป็นลำดับใช่ไหมคะเป็นเส้นตามยาวนะคะตามลำดับแต่อันนี้เป็นเป็นลำดับไหมอ่าไม่เป็นลำดับนะคะเป็นความสัมพันธ์ของโซ่อาหารหลายสายที่มันทำไมกัน
สอง
สัมพันธ์ซับซ้อนกันนะคะกินกันอย่างไม่เป็น ระเบียบเห็นไหมคะอ่าเราดูตัวอย่างเป็นไงมีหลายสายใยไหมเออมีหลายสายใยอาหารนะคะอ่ะเดี๋ยวลำดับต่อไปนะคะคุณครูก็จะให้นักเรียนลองเล่นเกมอ่าเล่นเกมเปิดแผ่นป้ายนะคะว่า
ระเบียบ
ป้ายที่เราเปิดได้เนี่ย จะเป็นผู้บริโภค ผู้ผลิต ผู้บริโภคพืชผู้บริโภคสัตว์เดี๋ยวนักเรียนต้องตอบแบบนี้นะอย่างเช่นเป็นผู้ผลิตอ่าต่อไปเป็นผู้ผลิตเป็นผู้บริโภคบริโภคพืชหรือว่าบริโภคสัตว์เป็นต้นอ่ะอ่าป้ายแรกเอาป้ายที่เท่าไหร่ดี
สอง
ป้ายที่เท่าไหร่
สอง
เอออ่าป้ายที่สองนะคะอ่าลองดูป้ายที่สอง ตัวอะไรเนี่ย
กระต่าย
อ่ากระต่ายกระต่ายเป็นผู้
บริโภค
ผู้บริโภคหรือผู้ผลิต
ผู้บริโภค
อ่าผู้บริโภคก็คือไหมคะผู้บริโภคพืชหรือสัตว์ พืชนะคะอ่ะแผ่นป้ายต่อไปอ่ะแผ่นป้ายที่เท่าไหร่ดี
ห้า
อ่ะ ห้าหรือหกแต่ใครเอาห้า เอออ่ะเอาห้า อ่ะห้า ลูกอะไรเนี่ย ควายลูกควายนะคะควายเป็น ผู้บริโภคอะไรเป็นอาหาร เออหญ้านะคะก็คืออะไรพืชเออบริโภคพืชเป็นอาหารต่อไปแผ่นป้ายที่ สี่อ่าแผ่นป้ายที่สี่ รูปอะไร
สิงโต
สิงโตกิน
ม้า
ลายภาพนี้เป็นผู้บริโภคอะไรคะ
สัตว์
เออผู้บริโภคสัตว์นะคะต่อไปแผ่นป้ายที่ อ่ะหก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 อ่ะ อันนี้ทำไมคะ เป็นผู้บริโภค เออซากพืชซากสัตว์เพราะว่ามันกินทำไมคะสิ่งมีชีวิตที่ทำไมแล้วตายแล้วนะคะตายแล้วอ่ะต่อไป
สาม
อ่ะสามสามนะคะเอาสามเป็นรูปของไก่ ไก่เป็นไงบริโภค
พืชและสัตว์
เออพืชและสัตว์นะคะเพราะว่ากินข้าวแล้วก็กินหนอนด้วยอ้าวอันแรก โอ้ต้นอะไรเนี่ย ต้นข้าวเป็นผู้ เออเป็นผู้ผลิตนะคะทำไมถึงเป็นผู้ผลิตเพราะมันสามารถ
สังเคราะห์แสง
เออสร้างอาหารได้เองโดยกระบวนการ
สังเคราะห์แสง
สังเคราะห์แสงนะคะสังเคราะห์แสงอ่ะ คราวนี้เรามาดูเดี๋ยวคุณครูจะให้พวกเราเนี่ยดูวิดีโอนะคะแล้วก็จะให้ทำกิจกรรมโอเคไหมอ่ะดูวิดีโอในส่วนของโซ่อาหารและสายใยอาหารประมาณห้านาทีนะคะ
โซ่อาหารคือความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตที่กินกันเป็นทอดๆ เป็นลำดับต่อเนื่องกัน ซึ่งสิ่งมีชีวิตในโซ่อาหารนั้นจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มใหญ่ๆได้แก่
อ่ะนักเรียนลองดูนะ
ผู้ผลิต ผู้บริโภค และผู้ย่อยสลาย หรือผู้สลายสารอินทรีย์ โดยผู้ผลิตนั้นจะเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้ด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขียนให้ตัวเท่ากันนะ อ่า เอาละ เปรต เป็ด งูเหลือม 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 อันนี้งูเหลือบนะคะ มีงูเหลือบด้วยนะคะงูเหลือมมอม้าแต่เพื่อนใส่งูเหลือบบอยไม้นะคะ เหลือบเหลือบเลือบเลือบเหลือบเหลือบเหรองูเหลือมนะคะ มะนาว โอเคกลุ่มสอง
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่เป็นไรอ่านอ่านรู้เรื่อง
อ่ะตกแต่งนะคะเหลืออีกหกนาที บางกลุ่มยังเขียนไม่เสร็จเลยอ่ะ อืมอืมอืมเอาสีอื่นบ้างก็ได้นะลูก ตัวอะไร อืม งูเห่า ตั๊กต่าย เป็ด เดี๋ยวเอาไปเทียบกันก็รู้ว่ากลุ่มไหนสวยกลุ่มไหนถูกกลุ่มไหนผิดเดี๋ยวเราจะลองมาดูทีละกลุ่มนะคะ โอ้โห คือ ต้นข้าวหอย นี้ เป็น ตอนนี้เริ่มชุลมุนเริ่มเดินชนกับคุณครูแล้วนะคะ อันนี้อะไรอ่ะ ปลาช่อนเหรอ ปลาช่อนเหรอ หนึ่งสอง เริ่มนะคะ เริ่ม เตรียมตัว ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศหัวข้อนี้นะคะสาม สอง หนึ่งเริ่ม พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถผลิตและสร้างอาหารได้เองซึ่งเรียกว่าพืชเป็น สร้างอาหารได้จากไหน กระบวนการ เออโอ้ยมีคนผิดคนหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นพืชสร้างอาหารจากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงอ่ะต่อไปนะคะ อ่า ต่อไปนะ วัตถุดิบที่ไม่จำเป็นในการสร้างอาหารของพืชคือ ก๊าซอะไร เออ ก๊าซอะไรคะ ก๊าซออกซิเจนเออ ต่อไป เปลี่ยนแล้วนะคะอ่าต่อไป ข้อใดตรงกับความหมายของโซ่อาหาร อ่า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 โซ่อาหารก็คือการถ่ายทอดของพลังงานนั่นเองนะคะอ่าดูซิคนต่อไปคือใคร กัญญาลักษณ์นะคะต่อไป ผู้บริโภคมีลักษณะอย่างไร เออผู้บริโภคมีลัก ณะอย่างไรคะ ผู้บริโภคผู้บริโภคอ่าสร้างอาหารเองไม่ได้ต้องกินต่อกันเป็นทอดๆนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรดูซิกัญญารัตน์เอ้ยอ่ะพิญญาขึ้นมาแทนแล้วนะคะ ต่อไปข้อที่หกโซ่อาหารแบบจับกินของสิ่งมีชีวิตเริ่มจากสิ่งมีชีวิตใด อ่าเริ่มจากพืชนะคะเพราะว่าพืชเป็นผู้ ผลิตนั่นเองนะคะ ดูซิเปลี่ยนไหมอ่าชัยนินชัยนินต้องเร็วกว่านี้อีกนิดนิดหนึ่งนะคะชัยนินจะได้อันดับที่หนึ่ง สิ่งมีชีวิตใด กินทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภค เออ อ้าวอะไรคะ ไส้เดือนนะคะไส้เดือนเป็นสิ่งมีชีวิตที่กินทั้งผู้ผลิตแล้วก็ผู้บริโภคก็คือกินทั้งซากพืชแล้วก็ซาก ต่อไปใครเปลี่ยนแล้วนะคะ เออกัญญารัตน์มาแล้วอ่ะต่อไปซิต่อไปซิข้อเจ็ดแล้วนะ ข้อใดเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญต่อสิ่งมีชีวิต อะไรคะเออเอออะไรคะ พลังงานจากดวงอาทิตย์นะคะพลังงานจากดวงอาทิตย์ ต่อไปใครมาบันทิตา อ่าต่อไปการถ่ายทอดพลังงานในรูปแบบของสารอาหารจะมีพลังงานสูญหายไปทางใดมากที่สุด ทางไหนเอาแล้วเอาแล้วเร็วๆเข้า เออ อะไรคะทางอะไรทางไหน